สวัสดีครับอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับพี่น้อง มา
สวัสดีค่ะมาพี่น้องมือนี่ พาสูบน้องนี่เด้อค่ะเนี่ยยาวไปเลยค่ะไปสิพาพี่น้องมาเก็บกันปลาเนี่ยค่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วปะเนี่ยมาเก็บปลานำกันค่ะ มึงดูฝุ่นนะเถอะ
กุ้ง
นี่เอาไปเฮ็ดปลาแดกค่ะพี่น้องกุ้งลายลาย
กุ้งไหลกุ้งไตครับ
อ่อนกุ้งลาย ปลาใหญ่เดี๋ยวน้ำบกกันเอาเก็บปลาน้อยไปก่อนกับหอย
ปลารส
ปลารส ไปเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง หอยนี่จะด้วยอ้วน หอมหอย หลายที่ปากตัวเป็นอยู่นี่ ล็อกนี่หอยลาย หลายหลาย
ปลารสนะเช
ไปรถไปเฮ็ดเด็ดเดียวนะเธอนะไปรถหลายๆแล้วเล่นพี่น้องผู้ไหนมา
โอ้ครับไปครับ
เฮ็ดแปดโตแล้ว
ปลาคอบ่เห็นแล้วเนาะปลาคอลงไปแล้วเนาะ
คอลงไปยุบุญ
ปลาไหลครับบ่อนี่
คอไป น่ะปลาคอ
นั่น
นะ
น่าประท้วงมัน ขนาดมันดีดียังวะ
ดีดีเด้อ มีหล่องน้อยๆเพิ่นก็อยู่ได้
เคลียร์แห้งเนี่ยระวังมือเด้อ
ไขตะวันดิแก่นดี
ไปแล้วไปแล้ว
ดินน้านี่เพิ่นแก่นดี หอยหลายอยู่นี่ เก็บหอยเมื่อน้ำ คันเฮาอยากเฮากับดาวยุสา ว่าเฮาไปทอนไว้ในสระ
เก็บไปเสียมเฮ็ดเดียวเดียวเถอะเสียมไหล <laughs> ไป ระวังมือเธอ
บางตัวก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปแล้วก็ตาย ตัวฟูน่ะมองลงอยู่บนหาเก็บเอาเถอะ อันนี้เอาสูบเมื่อวานนี่
ตายแล้วครับเด็กพอ
ผักก้อนค่ะ ปลาข้อน้อยปลาข้ออิน
บ่มีไงอยู่ดิบ่แม่นตัวนี้บ่แม่น
มา
อยู่หม้องข้างหน้านี่ล่ะ
หอยนี่กัน ผมก็เกณฑ์มาสิมุดไปซ้ายมันอยู่นี่
มีปะ
นั่นนั่น
มีใส่มันอยู่ใส่
นั่นนั่น
เออน่ะ
นี่
มี แม่นเสียมขวา ขิง
เดี๋ยวเอานี้ใส่
ดูปลาคอ
เออเอาถังนั่นมาใส่ปลาคอเลย
หอยไงปลาคอเข้าไปนี่
แยกไว้ แยกปลาคอไปในนี่ค่ะปลาคอมันกระโดดเก่งก็มึง
ไป
เก่ง
เอาอีกสองแม่วะ
หัวรุ่นนี้เบานะเนื้อละ ปวดตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ ตึ๊บปวด
เก็บไปเลยเถอะ
ตึ๊บ
ยังไม่ดีกว่า หน่อยปวดหน่อยเนาะมันกระดูกมันไปเป็นเนาะ
ปลาดุกกับปวดบ่พ่อ
เครื่องบางแย่ง แย่งบ่เครื่อง
สามมืออ๋อข่อยก็ว่าญาติปลาดุกจะเรียกว่าตายละเฮ็ดปลาดุกว่าสั่นหาวใส่ดกๆปลากระแยงย่าน แต่ว่าปลาดุกปวดก็ปลากระแยงอีกตาย
ปวดที่สามมือ แต่พอเป็นเล็กน้อยเนาะ ไปพร้อมดี วานมาเท่าเราบ่หอบน้ำมัน ไม่ว่าเลยบ่หอบบ่น้ำลูกมัน
ไปเถอะที่ไหนเขียง ไป ไปเถอะ ไม่ต้องเอามือเลยตัวโจกเคียเลย
มีแต่ปลา
ความดีในนี่ โอ้ปลาเสียมเนี่ยปลาเสียมเหรอปลาเสียมไหน
จะได้ปลา
ปลากระเดียดปลาเสียมหน่อย
อันนั้นก็ถูกอันนั้นภาษาของว่าหินนี่ หลายแหง เฮ็ดประเดกค่ะพี่น้อง
คุณปลาครับ นี่หลายเลย
ปลาหลายแหง นี่ เดี๋ยว คือนี่ออกนี่หน้าปลาเนี่ยเห็นปะ เขาไม่ได้เอาถังมาอีกเนาะเธอเนาะ ฉันอยากเอาไปปล่อยอยู่ดิเนี่ย เลี้ยงง่ายอยู่ปากกระเดือดนี่นะ นี่เป็นไง
เดี๋ยวนี่ครับจะได้หลาย เต็มเลยครับคุณเนี่ยเธอ
ดูนะ
หลายนี่อยู่ในป่า
เต็มเลย
ตายเถอะ
ตายแหง เป็นโคงเป็นโคง ถึงเพิ่นจะมนเพิ่นก็มนไปบ่ได้หลายนะเถอะ
เพราะดินแก่นครับ
ดินแก่นดีดี เพิ่นก็มน มนเพราะว่ามน ลงเสด็จแหงอยู่ตึน
โอ้ได้หลายครับ คนน่ะตายครับเต็มอีกปลากระเดือดขาวงามเนี่ยพี่น้อง
เสด็จขาวงาม
เก็บมาแล้วเต็มเลยในป่าเนี่ย คุณน่ะ
มันจะปิ้งออกว่าเลย ปากกระเดิดโอ้ปากคอ เสียงอันเครื่องบ่แห้งเท่าเสียงลมเด้
เสียงลมแห้งกว่า
โอ้ นี่ไหนเดียวเบิ่ง
เสื่อม
เลือกเอาปลาเสือมไว้แล้วเถอะพุ่นน่ะเนาะ เลือกปลาเสือมไว้พี่น้อง นี่เนาะปลาหลายอยู่ดิใช่ป่ะต้องส่วนสิตักน้ำออกน้ำ
เป็นอย่างเธอเลือกปลาเสื่อม
นี่ มันปลาเสือมไว้ มันหลายตัวแล้วนะเสียดาย
นี่จะเต้นอยู่ทั้งเทิงนี่ดิ
นี่ เนาะ
ปลาเสื่อมพี่น้องคนอีสาน
เป็นยังแข็งแรงดีอยู่ นี่เนาะ
หลาย
ตัวตายกันนี้
เห็นไหม
ดู
ปลากระเดือด
หลาย หลายให้ดิ ว่าหมุนกิ่ง กุ้งกันหลายหลายเนาะเธอเนาะ
หลายมันจะแนวนี่ ปลาเขาพุ่นน่ะ
เก็บเดียวโอ๊ย
เสื่อม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีเงียงด้วยตัวน่ะเธอ
มีปัก
มันจะไม่รู้
ไม่กว่าอย่าง มันเป็นเรื่อง มันเป็นอะไรนะตามเนี่ยตามนี้ มันตามนี้นะ
ส่วนปลาครับ
ปลานี่กินก็มูอีหลีทุก
ปลายืนเหลือมปลาคอใช่ คอเนาะ
ไหน
นี่ดิ
คอหน่อยวะ
เห็นไหมอ่ะ เสียมเห็นไหม
เสื่อมไหลเยอะ
ขาว
ปลาเสื่อมมีปลาราคาแพงนะคะเขาเลี้ยงได้เต็มที่นั่นเนาะเท่านี้เนาะ
ขิงนี่
ปลาขาวก็หลายหลายเธอ ร้อยหนึ่งว่ามันปลาจิ๋วดิเธอ
เสียม
ปลาขาว
ขาว สาคืนนะบัดนี้ เสียมหลายนะเถอะนั่นไหนตัวนึง ไงดิ
มาหลายอยู่เนาะ
เลยปลาเสียมครับพี่น้องปลาเสียมหลายครับ
ปลาเสียมคืน สวิงเขายึดใจสุดอ่ะ
ไป
อุ้ย
เนี่ยปลาเสียมนี่เห็นไหม เก็บไว้เหรอ เห็นไหมโอ้ปากเด็กนี่
เบิ่งกุ้งดูพี่น้อง
ตรงนี้
กุ้งกุ้งกุ้ง
อันนี้
ดูพุ่นน่ะโอ
นี่ปลา
้
กระเดือดนะเขาบอกตัวนี้ ปลาเสียม
เสียมไงอยู่ตัวนี้
ปลากระเดือดนี่
นี่นะ
ตัวนี้
เนี่ยเห็นปะเขาเลี้ยงได้เต็มที่นะพี่น้องไงกูนี่อีกคนนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยอยู่นี่พันนี่ กุ้ง
เสียมอ่ะ นี่เห็นไหมปลากระเดือดนี่เหรอตัวนี้
ตัวนี้ไงพี่น้อง คุณน่ะค่ะ
วันนี้พันนี่ไงเนาะ
ออกหมดละ
นี่ใส่อยู่นี่
กระด่างกันเบิดนึง
อ่างกันหมดเลย โอ้ปลากระเดือดใหญ่พี่น้อง คุณน่ะเสียม ดุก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 
ลุกปะ ลุกปะ
ดุกบิลี่ดุกบิลี่เอา ย่านบ่ <laughs> นี่ดุกดุกดุกขึ้นไหม ดุกน้ำ ถอยเก็บเอาครับ
เก็บซอยกันค่ะ
ใส่
เอา
<laughs> ตื่นปลาชักเกอร์ <laughs> สมีเก็ตดิ
งานซักเลย
ไม่เลยเหรอมาเลย
รอเดี๋ยว
เก็บไว้เหรอคุณอ่ะโอ้ปลากระเดือดขาว
เขาขึ้นมา ขึ้นนี่เราเขาตัวสิ
ระวังมือเถอะ ครับไป เก็บกันครับวันนี้ มาเถอะขึ้นมา เดี๋ยวหลายแล้วครับวันนี้ ป้ายกับคู่อยู่ครับวันนี้
คู่กันครับพี่น้อง
ไปครับ
ผ่านไปเรื่อยๆค่ะเก็บไปเรื่อยๆ
แผนกงมงมอย่างเดียวครับพุ่นน่ะ
อย่างเดียว
ที่ใดไปเสื่อมเนาะที่หลายๆเนาะถ้ามันบ่ตายก็เนาะ
ตายละเอาไปเฮ็ดเนื้อ ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวครับ เถอะ เสื่อม
เสียหมอที่ตัวนี้โอ้เขายังมาเขาได้นำขึ้นเลย
ว่าเขาว่า ก้อยเนี่ยหอมกันพุ่น
พยายามเก็บปลาเสื่อมครับพี่น้องเสื่อมงามๆครับ กุ้งกระไรครับ
เอาสวิงห้างก็เป็น
ตายแล้วมือ ตายแน่นอนมือเสียแล้วผู้เป็นเตอร์
เห็นได้ป่ะ
บ่มึงดู
กุ้ง
ผู้ใด
ได้หลายไปเถอะ กุ้งงามเนาะ
งามงาม นี่จังไดอ่ะ
ปรากฏกันตัวงามนี่ปรากฏ2-3ตัวอยู่นี่ ได้ป่ะพะ กด
จะนอนเข้าไปเคลียร์กัน
หลังสวิงเถอะหลังสวิง อยู่บนสวิงกว้างเห็นไหม
เพื่อไปผู
มี3ตัวว่าผู้ใดปลาเสื่อมอ่ะ
เสือมขามตึกแม่
มีแม่งาม
เสือมหน่อย
ไปตรงไปเลยเถอะ นี่เลยขอแล้วตัวนึงขอแล้วเถอะ
จับไปเลย
ปรากฏปรากฏ
หลายตัวแล้วต้น
กดหลายนะครับ โอ้ยเชื่อมันนะว่าตัวนึงนี่ครับนอนอยู่น่ะ ปรากฏครับปรากฏ
เห็นบอกว่าโอ้เห็นแล้ว
ครับ
ปลาโมเป็นตัว
ปลาตองไว้นะครับ ปรากฏ ครับ กระสูด โอ้จะกุ้งนะ สอนครับกุ้ง นี่ โอ้หลาย เราจะปากกันแย่งกัน
โอ้กำมือมือไปเลยครับ
โอ้ปากกานึกว่าปลาเข็ง ตัวนึง ไปครับ ปลาต้อยครับ ตักกับปลาคอนปลาคอนพอดีมาแล้ว อืม
ว่าได้ทำบ่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ได้แล้วครับมาคอได้แล้ว
คอเป็นไง
ไปครับ โอ้แต่ป่าคุณนะครับเต็มเครื่อง
ป่านางป่า
ไปแล้วป่า
ป่านางป่า
โอ้ หลายครับคุณน่ะ
ปลานางป่าแบบนี้คือเปลี่ยนซื้อไปโดยปริยายแบบนี้นี่อย่างก็ปลาลาบแซ่บเส้น
มาลาบแซ่บ
เออปลาก้อยแซ่บ
เปลี่ยนไหมแล้วไป
พันโบราณมันจะอยู่ในป่านะเธอ คุณน่ะ พันโบราณมันหมุนเก่ง
พันนี่พันนี่เลย
พันนี่จะบ่หมุน
เลยพันหมดแล้วเนาะ
พันบ่มันดีกว่า
พันบ่หมุนดีกว่า
ตัวนี้
ถ้าเป็นเฮาทางมาเนี่ยไปเลี้ยงไว้นะเพิ่นจึงใหญ่ได้เต็มที่แบบ
ปลา
เทไว้อีก
นี่ ปลาลงสาเลย
โอ้ปลาตองต้นนี้
พันโบราณบ่เอามัน
โบราณบ่เอาตัวน้อยใหญ่ปานใดก็ยังบ่ ใหญ่พันนี้ใหญ่เด้อนี่เด้อ คอปลาสลิดเลยนะเธอเนาะ เราเคยได้ปลาใหญ่ๆนะเอาน้าไปสาบัน
โอ้เธอขวานวิ่งเลยเธอเอาเล่นพูดอ่ะ
หลายปุ่นน่ะมึงนี่ อย่าเป้งของพ่อกัน
สวนเนี่ยพูดอ่ะ เก็บเอาเก็บเอาเลยครับ
เสียมหน่อยหลาย
เสริมหน่อยเฮ็ดแดดครับตากแดดเลย
ตอนเขาสาวไปมันจะเพิ่นวิน แล้วเพิ่นจะฟู
โอ้แมนเบิดครับพุ่นน่ะเป็นแถวมันเลย
ไม่ต้องไปใส่เลย
ไปเสียบเบิด ก้อยนี่เบิดเรื่องเลยพี่น้อง
ก้อยแซ่บอีหลี
เนื้อมันหลายเนาะ
เบื้องพี่น้องเอ้ย
ป๊อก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  ดูปลากระแส เออปลาส
ปลาสลิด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  แล้วก็เห็นตัวหนึงครับเตรียมเลย โอ้คนเตียนลงเบิดเลย เตียนขึ้นมันนี่เบิดเลย ครับ แมนเบิดเลยบัดนี้ คนครับ
มาเอาเด้อพี่น้องมาเอาเด้อค่ะปลากระดีค่ะ
เอาไปก้อยครับ
ก้อยไปเฮ็ดปลาแดดเดียวไปยังก็ได้ แล้วเติมนี่ ไม่ได้เฮ็ดมีผู้ใดเฮ็ดให้เนี่ย จับเขาถังมาเลยกับแม่ ก็จะออกมาเป็นยังไงล่ะ เอาไปพี่น้อง พี่น้องค่ะมาซิมปลาเด็กน้ำซอสเสริมเด้อค่ะ
อืม
ปลาบ่หมด เร่งตาเลยเจ้า
เก็บเก็บเก็บแล้วเนี่ย
หลาย
โอ้
เสื่อมไปเสื่อม
พี่น้องพี่น้อง อะไรแบบหลายนี่ เมนมัด เมนมัดนะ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 
ตรงกันนักต้อง
เอาบ่ได้เอาไป
เก็บบ่เก็บบ่เลยเถอะ
เต็มเลย
พูดครับพี่น้อง
โอ้ย
แน่นอน
แซ่บปลาก้อยแซ่บ
แน่นอน
ก้อยแซ่บปลาก้อยแซ่บ
น้อง แต่ยังนะ
หมู่บ้านนี่โดนไปตัวนึงโหย่างจัง
ทำแล้วจึบมือ
จึ๊บปึ้งตกใจก้อนที่แรกยังไม่ปวดได้พี่น้อง
ไอ้กินข้าวมันปวดมุกเลย
โอ้นี่ พูดนะได้ขึงไงนะครับ
ยาครับ
ไปเออมันจะลิง
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เก็บอะไรก็เก็บบ่หมดเลย
หลาย
เอาสวิงไปต้งป่ะเนี่ยพ่อ
ไปเก็บกันเถอะเก็บกัน
ช่วงนี้ปลาบ้านขวัญ ช่วงนี้ปลาบ้านขวัญบ้านตรง ปลาขวัญเราไปต้อง โอ้ไก่หูใหญ่เลยปลาขวัญบักใหญ่ไม่ใหญ่
เพิ่นกลับมาอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละจักน้อยไปย้ำหอดย้ำเกี้ยวเขากับเมด เมดละเพราะอินก็ได้สูบอีกรอบนึงเนาะ สูบนี่ก็สิใหญ่ขึ้นอีกคุณน่ะ
หลายครับพุ่นยกขึ้นบนเธอบ่รู้ดากบ่นี่
สวิงเฮ็ดงานหนัก
มันถอยมาแล้วเด้อ ประกอบ
จับดูจับดูจับดู โอ้ยตัวจะมู โอ้ยขึงมึงไงนะครับพี่น้องมาขึ้นมาล่างเลยเถอะ โอ้
ให้น้องให้บวก
ไปครับพี่น้อง เห็นปะเห็นปะ เอา
เห็นแล้ว
เห็นปะ นี่
เบิ่งดูพี่น้องปลาเขาค่ะคุณน่ะ คุณน่ะค่ะ
ได้หลายครับพี่น้องเต็มเคิง
คลิปนี้ก็เสียไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบ้ากันสวัสดีครับ